สวัสดีครับวันนี้นะครับ เนื่องจากเราห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าติด ธุระนะครับก็ไม่ได้ลง ให้แฟนคอหวย ทราบว่า หวยมันจะมาที่ทางไหนนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับงวดนี้หวย วันที่สองนะครับ เรามาดูสถิตินะครับเลขเป็นเด่นบนนะครับเด่นบนลูกเดียวนะครับ มาดูสถิติได้เลยนะครับ ถูกติดต่อกันมาประมาณเป็นปีนะครับเป็นปีนะครับ ก็ดูเลยครับดูเลย ออก วันที่ งวดที่มันออกแปด ศูนย์ศูนย์แล้วมันมาออกสามหกสี่นะครับ เลขเด่นเรามี สี่ หกห้าศูนย์นะครับนี่ครับ ออก สามหกสี่นะครับนี่เข้ามาสองตัวนะครับ เข้ามาสองตัวเต็มนะครับ แล้วก็งวดถัดไปก็ออก เก้าหนึ่งแปดนะครับ เลขเด่นเราได้ แปดหนึ่งเก้าสองนะครับเข้าสามตัวเลยครับนี่ครับเลขเด่นเราเข้านะครับ แล้วก็ออก เก้าหนึ่งแปดแล้วมันมาออก เจ็ดสองศูนย์นะครับเลขเด่นเรามีก็ สองสามเจ็ดแปดนะครับเข้าสองกับเจ็ดนะครับนี่เลขเลขเด่นเรา เข้ามาติดๆนะครับ แล้วก็ออกเจ็ดสองศูนย์แล้วมันมาออก อ่าหกศูนย์เก้านะครับนี่ เราเข้าสองตัวนะครับมีเก้ามี หกนะครับ แล้วก็งวดที่วันที่ สองพฤษภาคมนี้ก็ ทิศทางของหวยเนี่ยของเลขมันจะ มา สามเจ็ดสี่หกนะครับเลขเด่นของเรานะครับ ต้องไปนะครับต้องไปอ่า ถ้างั้นก็มาสองตัวนะครับหรือสามตัวนะครับนี่ครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ขอให้เป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับ เลขเด่นบนนะครับบนลูกเดียวนะครับ ก็ขอฝากไว้ ถ้ามีคนสนใจก็ จะลงอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้เพราะสูตรเดินดีมาสามปีนะครับสามปีนะครับถูกมาสามปีแล้ว ไม่มีพลาดนะครับไม่มีพลาด ไม่มีพลาดแล้วนะครับแต่ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเวลามาอัปเดตให้แฟนคอหวยดูนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ งวดหน้าเจอกันใหม่นะครับ